สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลแปะนะครับอยู่ที่ AC Tractor จอห์นเดียร์สาขาบันดุงนะครับ ก็วันนี้วันที่ 17 นะครับ เดือนมีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็มาแบบรูปแบบใหม่ <laughs> ตัดผมใหม่พี่น้องนะครับ ผมก็นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำรถแทรกเตอร์รุ่นตระกูลซีรีส์ E นะครับพี่น้องนะครับก็คือ รถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถแบบระบบเพลาหน้าแบบเปิดนะครับ ผมตัวนี้ก็คือระบบเพลานะครับอยากจะให้จุดเด่นนะครับของจอห์นเดียร์นะครับแนะนำลูกค้านะครับที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถจอห์นเดียร์นะครับเพราะว่าตระกูลซีรีส์ E แน่นอนครับมันมีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างนะครับที่พ่อแม่พี่น้องยังไม่ทราบนะครับยังโดยสรุปยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อจอห์นเดียร์นะครับผมเซลแปะนะครับมีจุดเด่นที่จะมาบอกลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์แบบระบบเพลาเปิดนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นเพลาตรงนะครับ มีตั้งแต่รุ่น 50E 55 65 75 ถึงรถ 90 แรงนะครับตัวนี้จะเป็นเพลาแบบเปิดเพลาตรงนะครับจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีหลาย รูปแบบนะครับของจอห์นเดียร์ที่ลูกค้ายังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะครับถ้ามาเห็นคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะ <laughs> อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเซเปะพาไปชมก่อนให้ลูกค้าไปดูก่อนว่ารถรุ่นจอห์นเดียร์เพลาตรงแบบไหนนะครับผมเพลาตรงนะครับมันจะเป็นรุ่น50นะครับ 50E แบบนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น E นะครับตั้งแต่ 50 แรงขึ้นไปถ้าเป็นตัว E ด้านหลังนะครับตรงนี้ เพลาด้านหน้านะครับเพลาด้านหน้าจะเป็นเพลาแบบเปิดแบบนี้นะครับเพลาตรงใหญ่นะครับผมตัวนี้บางท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปของเซลแปะนะครับจุดเด่นของจอห์นเดียร์ยังไม่ทราบเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าเซลแปะวันนี้พอดีมีวิดีโอดีๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับวิดีโอยังไงเซลแปะก็ วิดีโอของรถ รุ่นตระกูล E นะครับเป็นเพลาแบบนี้นะครับที่ ตอบความต้องการของลูกค้านะครับการขับเคลื่อน4ล้อ ล้อทั้งหน้านี่ครับจะไปพร้อมๆกันนะครับไม่มีล้อใดล้อหนึ่งฟรีนะครับแล้วก็ตัวฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับมีเฉพาะเครื่องยนต์จอห์นเดียร์นะครับอันนี้ย้ำอีกทีนะครับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับจุดเด่นนะครับมีเยอะมากนะครับวันนี้เซลล์เอาจุดเด่นๆที่ว่าหลักๆเลยนะครับสำหรับรถรุ่น 50 50E ขึ้นไปนะครับผมตรงนี้นะครับผมถามว่ารถ 40 แรงมีไหมนะครับมีเป็น ตัวจุดเด่นเป็นบางตัวนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าคันตระกูล E นี่คือรถเพลาหน้านะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับตัวขับเคลื่อนปกติแล้วนะครับลูกค้าที่ใช้รถแทรกเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนถ้าเป็นเพลา ไม่เหมือนจอห์นเดียร์แบบนี้นะครับ ของจอห์นเดียร์ล้อนะครับล้อหน้ามันจะไปพร้อมๆกันนะครับไม่มีล้อฟรีนะครับเวลาเราดันดินหรือไถประมาณนี้ครับผม เซลแป๊ะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะ นะครับเดี๋ยวให้สดๆให้ดูเลยนะครับสอบถามมาได้นะครับทักทายทุกท่านนะที่เข้ารับชมนะครับ วันนี้เซลแป๊ะจะอธิบายนะครับว่า จุดเด่นของจอห์นเดียร์รุ่นตระกูล E นะครับตรงนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับเซลแป๊ะด้วยนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวนี่ครับผมเซลแป๊ะมีวิดีโอให้พี่น้องบ้านเราดูนะ ผ่านเขาเรียกว่าผ่านไอตัวแท็บเล็ตนะเดี๋ยวส่องให้ดูนี่เห็นหน้าเซลแป๊ะได้นี่ นี่ดูวิดีโอด้วยกันครับผมตรงนี้นะเซลแป๊ะอยากหาจุดเด่นมาให้ดูนะครับนี่ครับจุดเด่นของรถจอห์นเดียร์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ ของจอห์นเดียร์แท้ๆเลยนะครับผมตรงนี้นะ รถอยู่ด้านหน้านี่ครับผมนี่เขาเรียกว่าระบบฉีดสเปรย์เจ็ตหรือระบบฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบนะครับอันนี้เป็นลูกสูบเครื่องยนต์3สูบนะถ้าเป็นตระกูล E นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 50 50E หรือ 5040D นะครับตรงนี้ลูกสูบจะเหมือนกันครับเป็นเครื่องยนต์3สูบเหมือนกันแต่ว่าจุดเด่นเลยนะครับอันนี้คือสำหรับลูกสูบของจอห์นเดียร์นะเดี๋ยวเซฟแป๊บเปิดให้ดูเห็นไหมครับ ลูกสูบมีตรงฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบเห็นไหมครับผมนี่เขาวงเล็บเป็นขีดสีแดงแล้วพี่น้องนี่ครับนี่คือจุดเด่น นะครับของจอห์นเดียร์มีเฉพาะเครื่องยนต์จอห์นเดียร์นะครับที่เป็นระบบฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบทำให้ลูกสูบนะครับยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานเห็นไหมครับลูกสูบมันขึ้นมันจะเป็นเรียงกันเหมือนลูกระนาดเลยนะครับอันนี้คือสำหรับลูกค้าที่สนใจรถจอห์นเดียร์แต่ว่า ยัง ตัดสินใจที่จะซื้อนะครับผม ถามว่าจอห์นเดียร์ทำไมราคามันสูงเพราะว่ามันมีระบบต่างๆนานานะครับพี่น้องนะครับก็คือทำให้ลูกค้านี่นะครับ ในการบำรุงรักษานี่ครับแบบเหมือนจุดเด่นๆเลยนะครับผมของแบรนด์จอห์นเดียร์นะครับ ตัวฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบนี่ครับผมนี่ทำให้ลูกสูบนะครับทำงานได้ต่อเนื่องนะครับผมตัวนี้ไม่ร้อนเกินไปนะครับเพราะว่ามีน้ำมันเครื่องนะครับเข้าไปฉีดใต้ลูกสูบนะครับเหมือนวิดีโอทางเซลแปะเลยนี่ครับเครื่องยนต์3สูบแต่ว่ามีระบบสเปรย์เจ็ตฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบอันนี้คือจุดเด่นข้อที่1นะ มาดูจุดเด่นข้อที่2อันนี้คือระบบ หล่อลื่นนะครับเพลาราวเกียร์นะครับเซลเป๊ะเอาวิดีโอมาให้ดูนะกว่าจะค้นหาได้อันนี้คือตัวระบบไฮดรอลิกนะครับน้ำมันไฮนะครับจะไปหล่อเลี้ยงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็น ชุดเพลาราวเกียร์นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนี่ครับ ตัวนี้ครับเป็นน้ำมันไฮดรอลิกไปหล่อเลี้ยงชุดเพลาราวเกียร์นี่ครับเลี้ยงแบบนี้เลยครับผมนี่เห็นไหมครับผมเห็นไหมเห็นไหมนะครับเป็นนี่ครับรถของลูกค้าจะขึ้นเนินนะครับนี่ครับขึ้นเนิน จะขึ้นเนินก็ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเห็นไหมครับเห็นไหมเนาะ นี่ครับรถขึ้นเนินนะครับระบบนะครับ ฉีดน้ำมันเข้าที่เฟืองนะครับตัวเฟืองนะครับไม่ทำให้รถนะครับดูครับตัวนี้นะให้สังเกตดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเซฟแป๊บเปิดวิดีโอให้ดูนี่ครับรถขึ้นเนินปุ๊บนะครับการ ความร้อนนะครับ จะไม่ถ่ายเท นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับความร้อนจะไม่ถ่ายเทเวลาลงเนินเห็นไหมนะครับความร้อนนะครับ ขออนุญาตตัดสายนะ ขออนุญาตตัดสายนะครับขออนุญาตตัดสายมีนี่นะพี่น้องเลยไลฟ์สดย่ำใดนะครับมีแต่พี่น้องโทรหานะครับนี่จุดเด่นตัวที่2นะครับเขาเรียกว่า ชุดเพลาราวเกียร์นะครับของเครื่องยนต์จอห์นเดียร์นะครับเดี๋ยวเซแปะ reboot ใหม่ ให้พี่น้องดูนะครับเห็นไหม นี่ครับอาจจะส่องนะ เห็นไหมขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ ความร้อนที่เพลาราวเกียร์นะครับไม่มีนะครับเพราะว่ามีน้ำมันไฮไปหล่อเลี้ยง ชุดเพลาราวเกียร์จะลงเขาก็เหมือนเดิมครับนี่ครับพี่น้องนี่คือจุดเด่นของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะ นะครับผมตรงนี้ ถ้าใคร ได้รู้จุดเด่นของจอห์นเดียร์นี่โอ้โห สุดยอดมากครับสุดยอดมากนะครับผมตรงนี้นะครับผม เซลเปะมีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับอันนี้ระบบคลัตช์ครับคลัตช์50 แรงนะครับหรือจะเป็น40 แรงจะเป็นคลัตช์คู่นะครับแบบโลหะเนาะเขาเรียกว่าคลัตช์คู่แบบแห้งนะครับผมตรงนี้การใช้งานนะครับ ทำงานได้ต่อเนื่องนะครับเขาเรียกว่าคลัตช์คู่แบบแห้งเนาะตรงนี้ นะครับระบบเกียร์นะครับต่างๆนานานะครับเป็น12 เกียร์หน้า12 เกียร์หลังนะครับผมจุดเด่นๆเลยก็คือตัวเพลานี่ครับเนี่ยนะ เพลาหน้านะครับเพลาหน้าของจอห์นเดียร์นะครับเสียบไปให้ดู เห็นไหมเนาะ นี่ครับรถจอห์นเดียร์นะครับเป็นเพลาตรงนะครับล้อทั้ง2ล้อด้านหน้าจะไปพร้อมๆกันมันส่งกำลังนะครับผมตรงนี้ จะมีระบบเขาเรียกว่า limited slip clutch นะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวเซฟหยุดก่อนนี่ครับเขาเรียกว่า limited slip clutch ทำให้ล้อทั้งหน้าทั้ง2ล้อนะครับไปพร้อมๆกันในการที่เราจะดันดินหรือไถหรือ แรงฉุดกระชากต่างๆนานานะครับถ้าเป็นเพลาแบบนี้นะเพลาตรงแบบนี้นะครับ จอห์นเดียร์นะครับ มีเฉพาะของจอห์นเดียร์นะครับที่เป็นระบบเพลาตรงที่ขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็ไม่มีล้อซ้ายล้อขวาฟรีจะไปพร้อมๆกันนะพี่น้องนี่ครับจุดเด่นที่3นะครับ จุดเด่นที่4ก็คลัตช์คู่แบบแห้งทำงานแบบอิสระคลัตช์คู่ของเรานะครับผมตรงนี้ นะครับผมนี่นะครับก็ถือว่าเป็นรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ที่ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ บางท่านก็บอกว่าจอห์นเดียร์ราคาทำไมสูงจังนะครับก็นะครับแน่นอนครับจุดเด่นของจอห์นเดียร์เราก็มีให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบนะครับผมที่ทางเซียเป๊ะได้อธิบายนะครับ ตัวฉีดน้ำมันนี่เห็นไหม วิธีขึ้นของลูกสูบก็ไม่ได้ขึ้น2ลง1นะครับจะขึ้นแบบลูกระนาดนี่ครับผมนี่แล้วก็ระบบฉีดน้ำมันก็อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับที่เป็นวงแดงไว้ให้นะครับผมตรงนี้ นี่ครับผมนี่คือจุดเด่นเด้อพี่น้อง มีเฉพาะจอห์นเดียร์ครับนะครับผมตรงนี้อันนี้เป็นระบบเพลาราวเกียร์นะครับเพลาราวเกียร์ของจอห์นเดียร์ก็คือใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับไปที่พวงมาลัยนะครับมันจะเป็นปั๊มรวมเนาะปั๊มพวงมาลัยกับปั๊มพวกระบบไฮดรอลิกนะครับผมเข้าไปหล่อเลี้ยงนะครับหล่อเลี้ยงที่เพลาราวเกียร์นะครับผมเพลาราวเกียร์เป็นยังไงเซลแปะนี่ครับมันจะไปหล่อเลี้ยงปุ๊บนะครับทำให้ตัวเพลาราวเกียร์นะครับเวลาเราจะขึ้นเขา ลงเขานะครับความร้อนของเพลาราวเกียร์จะไม่มีนะเพราะว่าตัวนี้จอห์นเดียร์มีเฉพาะจอห์นเดียร์นะครับที่ฉีดน้ำมันเข้าไปที่เพลาราวเกียร์นะครับเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับผมนี่ครับจุดเด่นของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับพี่น้องนะครับผม มีตั้งแต่ ถ้าเป็นระบบฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบระบบเพลาราวเกียร์นะครับมีตั้งแต่รถรุ่น40แรงนะครับย้ำอีกทีนะครับระบบฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบเป็น มีตั้งแต่40แรงขึ้นไปนะครับผมตรงนี้แล้วก็ระบบสเปรย์เจ็ตแต่วันนี้เซลเป๊ะมาพูดถึงจุดเด่นตัวนี้ครับจุดเด่นของเพลาหน้าแบบเพลาเปิดพี่น้องเห็นบ่ครับ นะครับสวัสดีครับ50ล้อโตไหมครับล้อ9.5 นะครับพี่ล้อเป็น 9.5 นะครับล้อหน้า 9.5 ขีด 24 นะครับล้อหลังจะเป็น 16.9 28 ครับไอ้ เซลแปะจะขายรุ่นนี้นะครับผมขายรุ่นนี้นะครับผมก็ ทักทายทุกท่านนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเพลานะครับเป็นเพลา แบบใหญ่นะครับเพลาตรงเพลาใหญ่เขาเรียกว่าเพลาตรงนะเพลาด้านหน้านี่เป็นเพลาตรงนะครับ ถามว่าลง ใช้ในงานนาแห้งนะงานดันงาน ที่ว่า ถามว่าลงน้ำได้ไหมมันลงได้แต่ว่าเราต้อง เอาขึ้นแล้วนะครับฉีดนะครับผู้ใดที่ใส่รถเพลาหน้าแบบนี้เพลาเปิดนะครับตัวนี้นะครับถ้าลงนาน้ำเราเอาขึ้นมาฉีดตมฉีดอะไรฉีดน้ำเด้อพี่น้องนะครับผมแต่ว่าชุดนี้นะครับจุดเด่นเขานะครับมีระบบ Limited Slip Clutch นะครับอยู่ตรงนี้นะครับทำให้ล้อด้านหน้าทั้ง2ล้อนะครับ ไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง บืนไปมันบูมี่ฟรีนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเพลาตรง นะครับผม ชุด ตัวดุมอันนี้นะครับเป็นเฟืองนะครับเฟืองจักรวาล3ลูกนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ จะทำให้รถนะครับมีการทรงกำลังได้ดีมากนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ที่ว่าเป็นระบบเพลาแบบนี้นะเพลาเปิดนะครับผมนี่เขาเรียกว่าเพลาเปิดเพลาตรงนะครับเพลาตรงเพลาใหญ่นะครับผมตรงนี้นะครับแต่บางท่านก็ถามเซลแปะว่ารถรุ่นนี้เพลาเปิดมีน้ำมันไหมมีครับนี่ครับตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันนะ ที่เติมน้ำมันเพลาหน้านะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมวันนี้นะครับไขข้อจุดเด่นมาเลยนะครับ ใครที่มาทีหลังก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะ พอดีเซียวแป๊ะฉายไปแล้วเนาะจุดเด่นของจอห์นนะครับผมตรงนี้นะครับ อันนี้คือระบบเพลาหน้านะครับเพลาหน้าก็เราก็เติมน้ำมันตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำมันล้นออกมาก็ แสดงว่าพอดีนะครับนี่ครับตรงนี้นะแต่ถ้าใครจะเปลี่ยนนะครับด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีตรงที่ปล่อยน้ำมันออกนะครับ อันนี้คือเพลาตรงนะครับ แต่ว่าเราสามารถเติมน้ำมัน แต่ตรงนี้นะครับจะมีซีลกั้นไว้อยู่นะครับ ซีลกั้นนะครับ ผมตรงนี้ ซีลกั้นไม่ให้น้ำมันมันออกได้นะครับ ผมตรงนี้นะ นะครับผมด้านในก็จะเป็น เหมือนหัวกะโหลกนะครับ เป็นลูกมะไอตัวกากบาทนะครับอยู่ด้านในนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แน่นอนครับรถรุ่นนี้นะครับ ตรงคานนะครับไอเป็นเพลานะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ ดาน่านะครับ ยี่ห้อดาน่า ยี่ห้อดาน่านะครับ ผมตรงนี้ คานใหญ่มากครับสำหรับจอห์นเดียร์รุ่น 50 นะนี่ตั้งแต่ 50 แรงถึงรถ รุ่น 90 แรงก็ใช้เพลาชุดเดียวกันนะครับ พี่น้องนะครับผม จอห์นเดียร์เขา ส่วนมากเขาก็จะใช้ ลูกค้าที่เล่นรถแทรกเตอร์นะครับ ถ้าแบบเพลาตรงแบบนี้นะครับ เป็นเพลาเปิดนะครับ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายประเภทนะครับ ผมนี่อันนี้เขาเรียกว่าเพลาเปิดได้พี่น้อง นะครับ เพลาตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักของคีบของบุ้งกีได้สบายเลยนะครับ เสียงชัดเจนไหมครับผู้ใดเบิงเซลแปะเพราะว่ามีคลิปหนึ่งนะครับที่เซลแปะเว้าไปไม่บ่ออกนะพี่น้องได้ลบคลิปซ้ำนะครับ ทักทายกันเนาะนะครับ เสียงกับภาพชัดเจนนะครับ นี่ครับผมนี่ก็ ตัวนี้เป็นรุ่น 50E นะครับตัวนี้นะครับ ตัว เพลาตัวนี้นะครับ มันเป็นเพลาแบบเปิดนะครับด้านในนะครับมีที่อัดจระบีนะครับ ตรงกากบาทนะด้านในนะครับผม ล้อนี้มีด้วยกันนะครับ ที่อัดจระบีมี 3 จุดนะด้านนี้แล้วก็ ตรงด้านบนนะครับผมนี่ครับผมตรงนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องไปอัดเยอะนะอัดจระบีไม่ต้องเข้าเยอะนะครับ นานๆค่อยอัดทีนึงนะถ้าเราอัดเข้าเยอะนะครับ จะทำให้ ตัวจระบีเข้าไปปะปนกับตัวน้ำมันเพลาหน้านะครับ ผมตัวนี้ นะครับ ลูกค้าเติมน้ำมันเพลาหน้าตรงนี้ให้ล้นออกพอนะครับ แยกกันนะครับกันนะครับ ผมเวียดหน้า เวียดหน้าไหมครับ มีเวียดหน้าไหมครับ มีขายครับไอ้โทรหาผมได้เลย นะครับ080นะครับ010 9381นะครับ โทรมาสอบถามราคาได้ครับ ตรงนี้มีขายอยู่เถ้าแก่เพิ่นเห็นเพิ่นโพสต์ขายอยู่นะครับ ผมไม่ว่าจะเวียดหน้าเวียดหลังนะครับจดเบอร์โทรผมไว้เลยครับไอ้นะครับผม อันนี้นะครับไอตัวดุมนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเพลาตัวนี้นะครับผม ในนะครับเป็นเฟือง 3 ลูกนะเราก็หมุนน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ พลิกนะครับให้มันอยู่ด้านล่างนะครับ น้ำมันก็จะออกนะครับ เวลาเราจะเติมนะครับ เราก็พลิกตัวนี้ให้อยู่ระดับครึ่งหนึ่งนะครับ เติมให้มันล้นออกก็พอ ห้ามเติมเต็มนะครับห้ามเติมเต็มเด้อพี่น้องนะครับผมอันนี้ ล้อหน้ารุ่น 50 แรงของเรานะครับ ตัวใหม่ก็คือสามารถขยาย กระทะ ล้อนะครับ ปรับได้ 5 ระดับนะครับ มีน็อตตัวนี้นะครับ เราสามารถขยายล้อได้นะครับ สามารถขยายล้อได้นะครับผม ลูกค้าอยากได้กว้างนะครับสมมติตอนนี้เท่านี้นะ ลูกค้าอยากได้ให้แคบลงก็สามารถขยับเข้าได้ หรืออยากได้กว้างกว่านี้นะครับ ก็สามารถ <laughs> ขยับเข้าได้นะครับ ผมตรงนี้ ตัวเพลาหน้านะครับ มีนะครับตัว อัดจระบีนะครับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับให้อัดนะจระบีนะครับ ด้านหน้านะครับ ให้มันล้นออกมานะครับล้นออกมาทิ้งนะครับเจระบีตัวเก่าล้นออกพอดีนะครับ อันนี้อัดเลยไม่ต้องกลัวเสียดายนะครับเจระบีให้อัดตัวเก่าล้นออกมาก็ใช้ได้แล้วนะครับ ผมตรงนี้ นะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับ ด้านหลังก็อยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น E นะครับ รุ่น 50C ไอ้ 5050E น่ะ ตัวอัดจระบีตรงเพลาหน้าและเพลา ตรงไอ้เพลาหน้านะครับคางหมูด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จะด้าน ขวามือนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นดีจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับทั้งหน้าและหลังนะ ไม่ใช่อัดแค่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเราก็ต้องอัดด้วยนี่ครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ ด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ อัดให้ล้นออกเลยนะครับ ให้มันแป๊ดออกเลย <laughs> นะพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับผม อะไรทุกอย่างเรามีขายนะครับ ใครที่ ว่าหาอะไรยากโทรหาผมได้เลยนะ 0800109381 ครับเซลแปเดอร์นะครับผมตรงนี้นะครับ ลูกหมากเราก็มีทั้งของแท้และของเทียบนะครับผมตรงนี้ถ้าใครอยากได้นะครับผมตรงนี้ อันนี้คือรุ่น 50 50E นะครับพี่น้องนะครับ จุดเด่นของวันนี้นะครับ หัวข้อก็คือจุดเด่นของคานเพลาตรงเพลาเปิดแบบนี้นะครับจุดเด่นของจอห์นเดียร์นะครับ ท้ายตอนเปิดคลิปแรกนะครับจะมี วิดีโอให้ดูแล้วนะครับ ระบบฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบของจอห์นเดียร์ตั้งแต่รุ่น 40 แรงถึงรุ่นใหญ่เลยนะครับจะเป็นมีระบบฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบ แล้วก็จะเป็น น้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับไปหล่อเลี้ยงเพลาราวเกียร์นะครับการหล่อลื่นของเพลาราวเกียร์ ในการขึ้นที่ชันนะครับหรือลงนะครับขึ้นเขาลงเขานะครับจะไม่ทำให้ตัวเพลาชุดเพลาราวเกียร์ ร้อนมากเกินไป เรามีระบบ เอาน้ำมันไปหล่อเลี้ยงเนาะตรงนี้นะครับผมนี่นะครับตัวคานหน้านะครับล้อทั้ง2ล้อนะครับ จะไปพร้อมๆกันเวลาเราไถขับเคลื่อน4ล้อแล้วนะครับถ้าเป็นชุดเพลาแบบนี้นะเขาเรียกว่าเพลาแบบเปิดนะครับผมตรงนี้แต่ถ้าลูกค้าไปเอารถรุ่นดีนะครับมันจะเป็นเพลาแบบปิดนี่ครับนี่เขาเรียกว่าเพลาแบบปิดสามารถลงนาน้ำได้ นะครับ จะแตกต่างกันนะ อันนี้นะครับเวลาเราไถหรือดันดินนะครับล้อมันจะหมุนข้างนึงอีกข้างนึงจะไม่หมุนแบบนี้นะครับ มันจะไม่ไปพร้อมกันนะครับผมเวลาเราไถ แต่ว่าถ้าเป็นเพลาแบบนี้เพลาตรงที่ทางเสี่ยวแป๊ะบอกว่าเพลาตรงเพลาเปิดนะครับมันจะไปพร้อมๆกันนะครับ ในการที่ไถ นะครับรถนะครับอัตราการฝีจะน้อยนะครับผมตรงนี้นะครับการประหยัดน้ำมันมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมตรงนี้ ลูกค้าที่สนใจรถจอห์นเดียร์นะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ จุดเด่นของเสี่ยแป๊ะไม่ครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาหน้าแบบเปิดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มี ระบบฉีดน้ำมันที่ใต้ลูกสูบ สามารถดูคลิป แรกๆได้นะครับผมของเสี่ยแป๊ะนะครับผมแล้วก็ ชุดคลัตช์นะครับคลัตช์คู่นะครับแบบแห้งนะครับตัวนี้ ทำงานแบบอิสระนะครับสำหรับรถจอห์นเดียร์รุ่น 50 แรงนะครับผมก็ นี่ครับสอบถามมาได้ครับ ตอนนี้ก็คือ มันจะมีrate ดาวน์อยู่ที่ 15% 20% 25 30%นะครับตรงนี้นะครับลูกค้าจะเอาแบบไหนได้หมดครับ นะครับสำหรับในวันนี้วันที่ 17 นะเดือนมีนาคม 68 นะครับผมนี่นะครับรุ่นถ้าเป็นรุ่นตระกูล E นะครับซีรีส์ E นะครับซีรีส์ 5E ซีรีส์นะครับตัวนี้ 50 แรงนะใครที่ กำลังมือใหม่นะครับกำลังดูรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์อยู่นะครับเลขท้ายนะครับเป็นแรงม้านะใครดูเพราะว่าตัวนี้ก็ 50 50E นะครับคันนี้เป็น 50 เหมือนกันบางทีลูกค้ามือใหม่เขาเอา 50 แรงทำไมไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น 45 นะครับตัวนี้นะ นะครับนี่ครับอันนี้เป็น 50 นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นซีรีส์ E นะครับตัวนี้อันนี้ก็เป็น 50 55E แรงม้า 55 แรงนะครับถ้าลูกค้ามาใหม่นะครับผมบางทีนะครับมือใหม่นะครับก็ยังไม่ทราบเนาะตรงนี้นะครับนึกว่าเป็น 50 แรงทำไมมันใหญ่จัง แต่ตัวนี้ 50 แรงของจริงครับ 50 50E 50 แรงใหญ่จริงตัวนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่มี รถเก่านะครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนนะครับ สามารถนำมาตีเทิร์นได้เด้อนะพี่น้องนะครับรีบเลยนะครับผมแล้วก็เอารถมาตีเป็นเงินดาวน์เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเราจะตีรถท่านได้เท่าไหร่ก็มาทักหาเซลแปะได้เลยนะครับผมหรือลูกค้าจะเอารถเพิ่มนะครับก็สามารถโทรหาเซลแปะได้นะครับเบอร์โทรก็ 080 นะครับ 0109381 ครับเซลแปะนะครับยินดีบริการลูกค้าถึงบ้านนะครับผมตรงนี้ นะครับ นี่ครับอยู่ใกล้ไกลก็สามารถคุยกันทักทายกันมาได้นะครับผมใครที่สนใจรถจอห์นเดียร์นะครับวันนี้จุดเด่นไปแล้วเนาะ ตรงเพลานะครับเพลาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเซลเป้หาข้อมูลมาให้ดูนะครับว่าเป็นเฟืองจักรวาลแบบไหนบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับเป็นเพลาตรงนะครับเพลาตรงเฟืองจักรวาลแบบนี้นะครับผม จุดเด่นของจอห์นเดียร์มันมีเยอะครับคุ้มค่าแน่นอนครับกับเงินในกระเป๋าลูกค้าที่ออกรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ระบบฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบทำให้ลูกสูบยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานด้วย ลูกสูบไม่ร้อนมากเกินไป ตรงเพลาแบบนี้ 50 แรงนะครับ เป็นดุมเฟืองจักรวาลล้อหน้ามันจะไปพร้อมๆกันเวลาเราดันดินหรือไถเนอะตรงนี้นะครับรถจะไม่ฟรีนะครับผมตรงนี้มันจะมีระบบ limited slip clutch นะครับทำให้รถขับเคลื่อนล้อหน้าไปพร้อมๆกันไม่มีฟรี นะครับผมตรงนี้ ถ้าลูกค้าเห็นรถรุ่นนี้เพลาตรงลูกค้าไปดูได้ครับแถวบ้านเราแถวบ้านเรานะครับผมที่ใช้รถจอห์นเดียร์นะครับสามารถไปดูได้ แต่ถ้าเป็นเพลาแบบ ปิดแบบนี้นะครับล้อมันก็จะเวลาดันดินนะครับล้อหน้าบางล้อก็ไม่ฟรีแต่ ล้อซ้ายฟรี หมุนล้อขวาไม่หมุนแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับไปพร้อมกันแน่นอนครับตัวนี้ นะครับนี่รุ่น 50 50E ครับตั้งแต่รถรุ่น E ขึ้นไป ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 2,100 กิโลกรัม แรงบิดตัวนี้มาเยอะมากครับ บรรดาของจอห์นเดียร์รุ่น 50 ตัวดีก็ยังไม่เท่ากับตัวนี้ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 229 นิวตันเมตรนะครับแรงบิดมาเยอะมากครับ แรงบิดจะออกที่รอบ1,100 1,200นะ ถือว่าเราไม่ต้องไปเร่งเครื่องถึง1,500 1,600ตัวแรงบิดมันมาตั้งแต่1,100 1,200แล้วนะครับผมตรงนี้แน่นอนครับระบบเกียร์เดินหน้า 12 ถอยหลัง 4 เกียร์ตัวนี้นะครับผมหรือลูกค้าจะเอารุ่น 55 ก็ได้นะครับแล้วแต่ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับผมตรงนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อเซลล์แปะได้เลยนะ เบอร์โทรก็ 080 ครับ 010 9381 ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้สำบายดีอยู่ดีมีแห้งอยู่แสบกินนัวสุกูสุคนนะครับ สวัสดีครับ